เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมานะคะสำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศในยุโรปค่ะของ 3 ศิลปินชื่อดังของเมืองไทยนะคะอย่างคุณปีเตอร์คอปค่ะคุณอี๊ดวงฟลายแล้วก็คุณแคทรียาอิงลิชนะคะที่มีการถูกจ้างงานค่ะให้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ยุโรป 5 ประเทศ แต่กลับไม่ได้เงินเนี่ยค่าตัวครบตามที่ได้ตกลงกันไว้ทำให้ต้องมีการนะคะควักเงินบางส่วนค่ะใช้จ่ายค่าเครื่องบินจ่ายค่าอาหารจ่ายค่าโรงแรมซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาเดือดระอุค่ะเมื่อหนุ่มปีเตอร์นะคะไม่ทนค่ะออกมาโพสต์แขวนภาพโบรกเกอร์หนุ่มรายนี้อีกด้วยอีกทั้ง 3 ศิลปินนี้นะคะก็ยังมีการแท็กทีมค่ะพร้อมใจกันออกมาแฉลากไส้โบรกเกอร์หนุ่มรายนี้ในปมโกงเงิน2ล้านบาทแล้วก็เบี้ยวขึ้นคอนเสิร์ตที่ยุโรปแถมยังมีการถูกใส่ร้ายว่ากินหรูอยู่สบายผลาญลูกค้างานนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากคลิปนี้ค่ะสืบเนื่องจากเรื่องราวดราม่าเดือดนะคะที่เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของนักร้องดังนะคะอย่างคุณปีเตอร์คุณอีทและก็คุณแคทค่ะได้มีการออกมาแท็กทีมนะคะออกมาเคลียร์สำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศในยุโรปทั้งยังมีการชี้แจงนะคะในเรื่องราวถึงการโกงเงิน 2.1 ล้านบาทและก็ยังมีในประเด็นของการเบี้ยวไม่ยอมขึ้นคอนเสิร์ตซึ่งในเวลาต่อมานะคะก็ทราบภายหลังว่าทางเจ้าภาพเนี่ยได้อ้างว่าได้จ่ายเงินครบหมดแล้วให้กับทางโบรกเกอร์แต่ไม่ถึงมือศิลปินนั่นเองซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มปีเตอร์ค่ะก็เริ่มต้นด้วยความเดือดนะคะมีการโพสต์ภาพโบรกเกอร์แบบรัวๆค่ะพร้อมมีการระบุข้อความเอาไว้ว่าขอเคลียร์สำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปที่เพิ่งผ่านมาต้องขอขอบคุณแฟนเพลงและผู้จัดทุกประเทศนอร์เวย์สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมเยอรมันในส่วนของคอนเสิร์ตบอกเลยว่าสนุกมากๆและผมมีความสุขที่มีโอกาสได้ออกไปเจอทุกคนครับแต่ในส่วนของการบริหารจัดการเบื้องหลังของโบรกเกอร์หนุ่ยบอกเลยว่าเละมากที่แรกว่าจะปล่อยผ่านแต่มารู้ว่ามีการใส่ร้ายด่าลับหลังโยนความผิดให้ทั้งผมและศิลปินคนอื่นในทีมเพราะฉะนั้นขอเคลียร์ตรงนี้เลยว่าที่ทัวร์คอนเสิร์ตทั้งหมด 5 ประเทศผมไม่ได้รับค่าตัวเลยทั้งที่ตกลงทุกอย่างกันไว้ล่วงหน้าตามหลักการปกติแล้วต้องรับค่าตัวครบก่อนเดินทางแต่นี่เห็นว่าเป็นน้องก็ไม่ได้คิดอะไรมากไว้ใจกันอยู่แล้วแต่มาแจ้งผมตอนไปถึงนอร์เวย์ว่าไม่มีค่าตัวแล้วผมควรจะทำยังไงจริงๆแล้วผมมีสิทธิ์เดินทางกลับโดยทันทีโดยที่ผมไม่ผิดเลยนะแต่มีการโปรโมทโปสเตอร์คอนเสิร์ตไปแล้วแฟนเพลงรอเจอและซื้อบัตรแล้วผู้จัดก็ลงทุนไปเยอะแล้วด้วยความเห็นใจและด้วยสปิริตทำนักร้องผมก็ต้องเดินหน้าต่อและผมก็ทำงานเต็มที่นอกจากนี้ยังต้องออกช่วยค่าใช้จ่ายให้กับทีมงานอีกต่างหากตั๋วเครื่องบินที่คุณต้องรับผิดชอบผมก็ซื้อเองนอกจากนี้ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเดินทางอีกมากมายซึ่งคุณรู้ดีเวลาคุณไปพูดสื่อสารกับคนอื่นรบกวนพูดความจริงด้วยอย่ามัวแต่โกหกเอาตัวรอดด้วยการโทษศิลปินผมคงไม่ปล่อยให้ตัวเองและเพื่อนๆศิลปินเสียชื่อเสียงด้วยคำโกหกของคุณพวกเราทุ่มเทให้คุณเต็มที่แล้วก็รบกวนให้เกียรติกันหน่อยครับขอบคุณพี่เอที่ช่วยทุกอย่างแก้ปัญหาทุกเรื่องให้พวกเราด้วยครับและหลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณอี๊ดฟลายค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะว่าอี๊ดฟลายโกงเงิน 2.1 ล้าน เบี้ยวไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่สวิตขออนุญาตชี้แจงงานยุโรปที่ผ่านมาเพื่อปกป้องพี่น้องศิลปินทุกคนที่เดินทางไปด้วยกัน เพื่อไม่อยากให้ความเข้าใจของทุกคนที่รู้ข่าวนี้แพร่กระจายไปเรื่อยๆครับเรื่องที่เข้าใจว่าผมโกงเงิน 2.1 ล้าน ผมก็เคยได้แต่หัวเราะอยู่ในใจ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตที่จำความได้ ผมไม่เคยคดโกงใคร ในชาตินี้ผมเลยไม่สร้างกรรมเรื่องนี้เลยแน่นอน น้องชายผมปีเตอร์คอปที่ดีลกันไว้กับโบรกเกอร์พอไปถึงก็ไม่มีค่าตัวให้ทั้ง 5 ประเทศ น้องแคทผีเสื้อสุดสวยของเราก็มาร่วมรับความลำบากมากมายกับการดีลงานที่ไม่ชัดเจนของโบรกเกอร์ต้องนอนพักกันในรถตู้ระหว่างเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตพี่กบแท็กซี่น้องรักของผมออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดซึ่งไม่ได้เบียดเบียนในค่าใช้จ่ายเจ้าภาพหรือโบรกเกอร์ใดๆเลยออกค่าตั๋วค่าห้องพักค่าอาหารเดินทางเองทั้งหมดแถมพี่กบยังควักเงินส่วนตัวทั้งทริปอีกเพื่อช่วยกันให้งานราบรื่นและยังช่วยทำทุกอย่างให้กับพี่น้องศิลปินน้องเจเดอะซิกเซนออกค่าตั๋วและทุกอย่างเองเพื่ออยากไปเที่ยวกับพี่ๆเพราะเจกับผมเป็นพี่น้องที่เคยทำงานกับผมมาเป็นระยะเวลา 20 กว่าปีสนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องก่อนเดินทางไปยุโรปเราประเมินค่าใช้จ่ายกันว่าหากเงินไม่พอในส่วนวง backup ฟอร์แมตและทีม staff ค่าใช้จ่ายในแต่ละเมืองซึ่งแพงมากแต่คิดกันว่าไม่เป็นไรเงินค่าตัวของผมทั้งหมดในทริปนี้ 5 ประเทศจะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายให้น้องวงฟอร์แมตได้ไปเปิดหูเปิดตาในทริปนี้และลงกองกลางทุกค่าใช้จ่ายในงบค่าตัวที่ผมได้รับทั้งหมด 5 โชว์การไปในครั้งนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่เป็นปัญหามากแต่อยากชี้แจงคร่าวๆแค่นี้พอเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่ครับอ้อมีคนรู้ข่าวเรื่องผมไม่ยอมขึ้นเวทีที่สวิตอยากชี้แจงว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะผมยังไม่ได้รับค่าตัวทั้งหมดของผมทั้ง 5 โชว์โดยโบรกเกอร์บอกว่า 3 ประเทศหลังสวิตเบลเยียมเยอรมันยังจ่ายเงินไม่ครบผู้จัดการเลยไปคุยกับเจ้าภาพที่สวิตเจ้าภาพก็ช็อกเพราะเขาบอกว่าได้โอนเงินมาทั้งหมดแล้วให้โบรกเกอร์ซึ่งก็เป็นทีมงาน sound ในวงฟอร์แมตนั่นเองครับทั้งหมดนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือพวกเรามากมายจริงๆครับโดยเฉพาะคุณนาเดียคุณไซมอนและน้ององุ่นที่ต้องเสียเวลามากมายพาพวกเราไปพบแฟนเพลงและเจ้าภาพจนครบ 5 ประเทศครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงและขอบคุณเจ้าภาพทั้ง 5 ประเทศอีกครั้งครับพวกเราประทับใจและสนุกมากที่ได้เจอทุกคนครับและหลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าทางด้านคุณปีเตอร์ค่ะก็ได้มีการแชร์ข้อความของคุณอีทนะคะแล้วก็มีการระบุข้อความอีกครั้งว่าพี่อีทกล่าวไว้ครับขณะที่ทางด้านนักร้องสาวสวยนะคะอย่างคุณแคทรียาอิงลิชค่ะนั้นก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วยว่าสวัสดีและขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทั้ง 5 ประเทศคอนเสิร์ตอีทแคทเตอร์ที่ยุโรปนะคะแคทเตอร์และอีทดีใจที่ได้ไปพบ FC ทุกประเทศเลยค่ะวันนี้แคทขออนุญาตมาชี้แจงข่าวที่พวกเราโดนใส่ร้ายว่าเรา3พี่น้องโกงเงินโบรกเกอร์โบรกเกอร์ต่างหากที่ได้ปลอมแปลงเอกสารและส่งต่อในยุโรปรวมถึงในไทยและใส่ร้ายว่าพวกเราไม่ยอมขึ้นคอนเสิร์ตใน3ประเทศหลังจริงๆแล้วถ้ารับค่าตัวยังไม่ครบก็เป็นที่รู้กันว่าศิลปินจะไม่ขึ้นเวทีนะคะและยังกล่าวหาว่ากินหรูอยู่สบายล้างผลาญลูกค้าและโบรกเกอร์จนมีหนี้สินมากมายแคทอยากบอกว่าไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นเราพบอุปสรรคมากมายจนจะถอดใจ แต่เราก็มาสรุปกันว่าต้องไปให้ถึงปลายทาง แม้จะรู้ว่าได้เงินไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้ และเราต้องออกค่าใช้จ่ายกันเองทุกอย่างในการเดินทางไปสวิตเบลเยียมเยอรมัน ทางโบรกเกอร์ไม่รับผิดชอบอะไรให้พวกเราตั้งแต่วันแรกที่ไปจนกลับถึงไทย แต่ถึงแม้เราจะเจอปัญหาเยอะแคทบอกเลยว่าดีใจมากที่ได้เจอแฟนคลับทุกคน และขอขอบคุณเจ้าภาพทุกคนอีกทีค่ะ ฝากช่วยกระจายข่าวให้แคทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ แล้วก็แฟนคลับค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจทั้ง 3 ศิลปินกันอย่างมากมายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันว่าเห็นใจมากๆเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างประเทศไม่ใช่น้อยๆ อะไรไม่ใช่ง่ายแบบทางบ้านเราค่ากินค่าที่พัก ค่าเดินทางทุกอย่างใช้เงินทั้งนั้นที่นี่คราวหลังถ้าเงินไม่มาอย่าบินเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงแฟนเพลงเลยค่ะ แฟนเพลงเขาก็พอดูออกว่าใครผิดใครถูก ใครน่าเชื่อถือกว่ากันยิ่งมีเพจให้ติดตามแบบนี้ ถ้ามาชี้แจงทางเพจข่าวก็กระจายรวดเร็วทั่วถึงค่ะ กลับมาดำเนินคดีเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ๆค่าตัวในการทำงานก็ไม่ได้ยังมีหน้ามาปล่อยข่าวมั่วๆอีก เหมือนพวกหลอกคนไทยไปขายแรงงานเลย แต่นี่หลอกนักดนตรีไปโชว์ผลงาน เห็นใจมากเลยเมืองนอกของทุกอย่างแพงมาก เขาจะต้องได้รับในสิ่งที่เขากระทำไว้ค่ะ พวกพี่คือศิลปินโดยหัวใจจริง ๆ และงานนี้นะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้ง 3 ศิลปินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอีทคุณปีเตอร์แล้วก็คุณแคทนะคะ ที่ได้เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันค่ะในการทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปแบบนี้ และเราเองนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะโบรกเกอร์รายนี้ค่ะจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้ว่าอย่างไร และหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ